ไข่ลูกเขยสูตรสาสูตรใครสูตรมันเนอร์ของอย่างนี้ กินสองคนแต่ทำเยอะ ฝากช่องด้วยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำไข่ลูกเขยจ้า ไข่ลูกเขย ก็ต้องข้าวไข่นะ เนี่ยไข่เก่า เนี่ยเราไข่เก่ามาทำไข่ลูกเขยเนี่ยไข่เก่าจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ไข่แดงมันจะติดเปลือก และออกมามันจะไม่สวย เนี่ยเขาเรียกว่าไข่เก่า เอามาทำไข่ลูกเขยไข่ต้มไข่อะไรนี่จะดี ไข่พะโล้อะไรจะดี ส่วนประกอบก็เนี่ยจ้า ใส่มะเขือเทศ ใส่หอม ใส่พริก มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ สูตรของสาใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะ แล้วก็ปรุงรสน้ำปลาพวกนี้จ้ะ ปรุงรสตามชอบ ที่เหลือก็ปรุงรสตามชอบ ไปดูกันเลย ไปทำกันเลยจ้า ไปทำไข่ลูกเขยกันจ้า เจียวหอมก่อนจ้ะ เจียวหอมก่อน เพื่อให้น้ำมันนี่มันหอม เวลาทอดไข่อะไรน้ำมันก็จะหอม ได้แล้วนะ ไม่เอากรอบ เอากลิ่น เนี่ยแก้ปัญหาไข่เก่า ไข่เก่าอย่างนี้พอทอดแล้วมันไข่แดงมันจะหลุดใช่ไหม เราก็ตอกไข่ทำเป็นตอกไข่เหมือนไข่เจียวสักสองลูก เวลาทอดก็เราเอาไปลงไปในไข่ เพื่อให้ไข่ตัวนี้มันช่วยยึด แล้วก็เอาลงทอด เพื่อให้ช่วยจับ อย่าให้มันไข่แดงมันหลุด แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ แต่ก็ช่วยได้ช่วยได้ ไข่เก่าแล้วจะเป็นสภาพอย่างนี้จ้ะ ไข่แดงมันจะลอยอยู่อีกฝั่งเลยจ้ะ เนี่ยก็เรียกว่าไข่เก่า เรามาทอดเราก็เอาเนี่ยตอกไข่เป็นเนี่ยเคลือบก่อน ย้ายไข่แดงเวลาทอดย้ายไข่แดงมันหลุด ถ้างั้นไข่แดงหลุดหมด ก็ไม่หลุดนะ จะได้ ทอดไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำน้ำราดจ้ะ ทำน้ำราด ใช้น้ำมันที่ทอดไข่ได้เลยจ้า เจียวน้ำตาลหน่อย เพื่อให้หอม ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เจียวน้ำตาล น้ำปลา เบาไฟ น้ำตาลน้ำปลา จะหอม ตามด้วยเต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวไม่เยอะนะ ใส่เอากลิ่นเอารสชาติ มันจะหอมเจียวนี้น้ำจะหอมจ้ะ ตามด้วยมะขามเปียกเด้อ เนื้อตกลงไปก็ไม่เป็นไร เราทำทานเองไม่เป็นไร ตามด้วยมะเขือเทศ ต้องการให้มะเขือเทศนี้สุก ต้องการให้สุกเลยจ้ะเพื่อจะได้เป็นซอสเลย เป็นซอสมะเขือเทศ โดยเราไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่น้ำปลาน้ำตาลนี่นะได้แล้วทีนี้ได้แล้วไม่เติมอะไรแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันยังอ่อน เคี่ยวมะเขือเทศแตกนะ ความเปรี้ยวความอะไรได้มาแล้วจ้ะ สามรสเปรี้ยวเค็มหวานนำ เปรี้ยวกับเค็มพอๆกันเค็มให้น้อยที่สุด ให้เดือดอีกสักที ให้เดือดอีกสักที ใส่หอมเจียวลงไป แต่ละสูตรไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะคะ ของสาเน้นพริกเยอะๆ จ้า ต้องการความเผ็ด ได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปราดกัน ราดเลยจ้ะ ราดเลยจ้า เหนียวเหนียว เพราะว่าเราเคี่ยวน้ำตาล แล้วมันจะเหนียว จะเหนียว สาทำเยอะนะ สาทำเยอะจ้า กินสองคนแต่ทำเยอะจ้า เสร็จแล้วจ้า ไข่ลูกเขย รสจัดจ้าน อร่อยเวอร์ ขอฝากช่องด้วยนะคะ สาอาหารใต้ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ได้เลยจ้า ไข่ลูกเขยสูตรสา สูตรใครสูตรมันเนอร์ ของอย่างนี้ กินสองคนแต่ทำเยอะ ฝากช่องด้วยจ้า